หมอเห็นปั๊มปตทที่มีจิฟฟี่ตรงนี้ไหมครับ ที่อยู่ตรงวงแหวนบางปะอินขาเข้ากรุงเทพอะแล้วด้านข้างเขาจะมีซอยเล็กๆตรงนี้ จะมีร้านอาหารสีน้ำตาลที่ผมคิดว่าอาหารฮาลาลอยู่ร้านหนึ่งแต่พอผมเปิดเมนูขึ้นมา ไม่ใช่อาหารฮาลาลเว้ยดันมาเจอเมนูอาหารใต้ที่โคตรน่ากิน แล้วหลายเมนูที่ผมเห็นหากินโคตรยากอย่างแกงเหลืองออดิบที่เคยเล่าไปในคลิปก่อน และตัวนี้ตัวพระเอกที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ที่อยู่ในหม้อไฟนี่คือคากิใบชะมวงครับหม้อนี้ 150 บาทถ้วนจ้วงตัวเนื้อขาหมูกับคากิขึ้นมาแต่เนื้อพร้อมใบชะมวงกับน้ำซุปแบบชุ่มๆ แล้วพอเคี้ยวฉุบลงไปนะมันไม่อ่อนโยนมันไม่เปื่อยยุ่ยมันเป็น feel เคี้ยวฉุบๆแน่นตับๆแต่โคตรอร่อย แล้วยิ่งคำเคี้ยวครั้งไหนมีใบชะมวงนะความเปรี้ยวนี้แล้วมาชนกับความนัวน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นแบบนี้ยิ่งตัดด้วยลูกโดดเป็นบางคำนะคุณ มันเป็น combination รสชาติที่สุดขั้วแต่โคตรอร่อยเลย และนี่คือร้านครัวคุณนายครับ อยู่แถววงแหวนบางปะอินอยุธยาขาเข้ากรุงเทพที่เด็ดแบบเต็ม10ให้11อะคุณ